คนนิรนามสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนันชาแนล หายป่วยหรือยังนะครับ นะ ก็หายป่วยไวๆนะครับคุณนันชาแนลนะครับขอบพระคุณคุณนันนะครับที่ส่ง เสื้อผ้ามาให้ได้รับแล้วนะครับ คือวันนี้นะครับ ต่อให้นะครับ น้าแป้งจะพูดยังไงก็แล้วแต่นะ เรื่องหนึ่งนะครับที่ อ่าลุงเองนะครับ อยากจะเตือนสตินะครับ ของไอ้แป้งนะครับณดาวอังคารว่า วันนี้ ในไลฟ์นี้นะในไลฟ์ไลฟ์ที่ดูนะล่าสุด ไอ้แป้งด่าพ่อพระเอกว่าไอ้ควาย นะ วันนี้ ลุงคนนี้นะครับลุงพลคนนี้ ก็จะขอให้ฉายา ไอ้แป้งหน่อยนะ ก็จะขอให้ฉายาไอ้แป้งหน่อยขอบคุณพี่หนึ่งฤทัยชาแนลนะครับขอบพระคุณนะครับ วันนี้ก็จะขอ อ่า เรียกไอ้แป้งไอ้แป้งนะณดาวอังคารว่า ไอ้ชาติหมานะ มึงชิงหมามาเกิดจริงๆวันนี้กูขอพูดเต็มปากเต็มคำเลยนะว่า มึงเนี่ย ชาติหมาจริงๆนะ ชิงหมามาเกิดชัดๆนะ มันคงไม่มีอะไรที่จะทำให้มึงนะ ที่จะ ดีไปกว่านี้นอกจากการทำร้ายย่ำยีนะคนที่เป็นญาติ นะคนที่เป็นญาติแท้ๆขอบคุณอิสระพลังมดนะครับ นะ ถ้าจะว่าก็ว่าไป นะแต่อย่าด่ากันเลย นะ ลุงก็เห็นมาหลายไลฟ์แล้ว มันด่าพ่อพระเอกว่าไอ้ควาย ไอ้ควายในที่นี้ หมายถึงคนที่ให้กำเนิดมึงหรือเปล่า นะ เพราะว่าถ้าเกิด คนให้กำเนิดมึง เป็นมนุษย์ ก็จะไม่มีลูกเป็นหมาเหมือนมึง ลุงก็ทนมานานแล้วนะพ่อพระเอกก็ทนมานานแล้ว ดูมาหลายครั้งแล้ว พอเขาออกมาพูดบ้าง ก็ทำเป็นดิ้น ไอ้แป้งบอกว่า วันนี้ขึ้นเขาวันที่สิบสี่ เอาโทรศัพท์ใครโทรศัพท์ลงมา ทำไมไม่เอาโทรศัพท์ติดตัวไปด้วย มึงไปถามพ่อมึงดิ มึงไปถามพ่อกับแม่มึงดู ว่าทำไม พ่อพระเอกถึงไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นไป ขอบคุณอิสระพลังมดนะครับ มึงลองกลับไปถามพ่อกับแม่มึงดู ว่าวันนั้นวันที่สิบสี่ ที่เขาขึ้นเขากันวันนั้น มึงไปมุดหัวอยู่ไหน มึงไปบริกรรมคาถา อยู่ที่ไหน คาถาที่มึงเรียนมาน่ะ คาถาไสยศาสตร์ที่มึงเรียนมาน่ะมึงไปมุดหัวท่องคาถาอยู่ตรงไหน วันนั้นเขาวุ่นวาย หลังจากที่เขารู้ ว่ามีคนเห็นรองเท้า ย่าเก๋น้องไอดินสวัสดีครับขอบพระคุณนะครับ วันนั้นมีชาวบ้าน ที่บ้านจันเพนบ้านบึงสาตำบลจันเพน ขออนุญาตเอ่ยชื่อยายคนนั้น ยายตุล ชาวบ้านผู้มีความหวังดี เขาแจ้งว่าเขาเห็นรองเท้าบนภูเขา กูถามมึงหน่อยไอ้แป้ง มึงไปบริกรรมคาถาอยู่ที่ไหน คาถา คุณไสยที่มึงเรียนมาน่ะ มึงเอากลับมาใช้กับญาติพี่น้องใช่ไหม พ่อพระเอกสังเกตเองมานานแล้ว ว่าทำไม มึงถึงเลี่ยงที่จะ ไม่ช่วยอะไรเลย ให้ข่าวมึงก็ไม่ได้ให้ ตอนนั้นมึงไล่ผู้สื่อข่าวออกจากหมู่บ้าน ถ้าสื่อมวลชนเข้าบ้านมึง มึงก็จะหาว่าเขาบุกรุกสถานที่ส่วนบุคคลใช่ไหม ผู้หญิงขี้บ่นขอบพระคุณครับ มึงจำได้ไหม สมองอันกวงๆสมองหมามึงน่ะมึงจำได้ไหม ไอชาติหมา มึงบอกว่า ทำไมมึงไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นไปกูถามมึงหน่อยสิ จะมีเวลาที่จะหาโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์บ้านกูมีเครื่องเดียว อดิศรแฟมิลี่ขอบคุณครับ กูเอาโทรศัพท์ไว้ให้ลูกชายสองคนของกู เพื่อที่จะเอาไว้เล่น จะเล่นเกมหรือดูหนังฟังเพลง มันก็เรื่องของลูกกู ไม่เกี่ยวกับมึง ไอชาติหมา
เพราะทุก G คือวิวัฒนาการ
แล้ววันนั้น มึงรู้ไหม ว่าเจ้าหน้าที่ ป่าไม้ชาวบ้าน อีกหลายสิบคนหลายหลายสิบคน เขาพร้อมใจกันขึ้น ภูเหล็กไฟ เพื่อที่จะไปดูรองเท้า ไปดูสถานที่ที่เจอรองเท้า เพื่อที่จะได้ตามหาน้องผลไม้ให้เจอ แม้จะเจออยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่เพราะมันเป็นวันที่สี่แล้ว มึงรู้ใช่ไหมว่าวันนั้นวันที่เท่าไหร่แล้ว ที่น้องผลไม้หายไป ขอบคุณทานตะวันครับใจเย็นๆค่ะลุงใจเย็นค่ะคุณทานตะวัน ลุงใจเย็นค่ะพูดเพราะที่สุดแล้วนะ แต่ก็เอาเถอะ ขอให้มีสีสันหน่อยเถอะเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ วันนั้น คุณโฮจุโฮจูเน่นะครับโฮจูเน่ Channel ถ้าคุณแน่จริงคุณมาหาลุงพลนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะโฮจูเน่ ทานตะวันอยู่ในช่องไหมครับ ดูโฮจูเน่ให้หน่อยแล้วแคปไปให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะดูว่าโปรไฟล์นี้เป็นโปรไฟล์จริงหรือเปล่านะ ลุงเองลุงไม่อยากจะไป พูดพาดพิงถึงบุคคลที่สามโฮจูเน่นะถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นคนอื่นอ่ะโดนด่าไปแล้วนะแต่ลุงไม่ขอด่านะเพราะว่าลุงไม่รู้จักคุณนะครับ ลุงลุงไม่รู้จักคุณนะครับลุงพลคนนี้ไม่รู้จักคุณว่าคุณมีวัตถุประสงค์อะไรถึงมาคอมเมนต์แบบนี้นะครับ แต่ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ คุณอ่า บังออนนะครับขอบคุณนะครับ นะคุณโฮจูเน่นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ Channel นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นคุณเป็นใครนะครับ แต่ก็อภัยให้นะเพราะลุงเองยังไม่รู้จักคุณนะครับแต่ลุงมีคอมเมนต์แบบนี้ก็ต้อง นะให้เกียรติให้เกียรติซึ่งกันและกันหน่อยนะครับถ้าไม่รู้อะไรก็อย่าพูดนะครับ นะเพราะคุณไม่เคยลงพื้นที่นะครับคุณไม่เคยมารู้จักลุงพลนะครับว่าเป็นคนยังไงนะครับ คุณตันนะครับขอบพระคุณนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับคุณตันนะครับตันมาลีนะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะครับ อ่ะต่อครับ วันนั้น มึงไปมุดหัวอยู่ไหน ที่พ่อพระเอกรู้มา มึงกำลังจะ เอาไก่ ที่มีชีวิต ไปปล่อย เพื่อแลกกับชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง จริงหรือไม่ แล้ววันนั้นมึงไปกับใคร มึงไปทำพิธีอย่างนั้นเพราะอะไร ใครเป็นคนโทรศัพท์มาบอก ให้มึงทำแบบนั้น แล้วมึงจะได้ น้องผลไม้คืนตอนทุ่มหนึ่ง มึงเคยให้ข่าวอยู่ แล้วเบอร์โทรศัพท์ คนที่โทรมาบอกมึงอ่ะมันอยู่ไหน มึงเคยเอาไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองเขาตรวจสอบดูไหมว่าเป็นใคร หรือมันเป็นอาจารย์ ที่มึงนับถือ หรือมันเป็นอาจารย์ที่สั่งสอน อวิชาให้กับมึง คุณออร่านะสวัสดีครับขอบพระคุณนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับ แล้วทำไมมึงไม่เอาเบอร์โทรศัพท์นั้นออกมาโชว์ มึงแน่จริงมึงไปตรวจสอบเลยมึงเอามาเลยเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ใคร เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่เขาไป ที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบไปตรวจสอบดูว่าเป็นใคร ที่โทรศัพท์มาบอกมึงแบบนั้นนะขอบคุณคุณน้ำตาลนะครับ ที่กูตามหาคนที่ทำกับ หลานกูน่ะจนถึงทุกวันนี้น่ะ กูยังไม่รู้เลยว่าใครทำกับหลานกู วันนี้ขอจับหน่อย เพราะมึงด่าพ่อพระเอกว่าไอ้ควาย แต่ก็ด่าหลายครั้งแล้วแหละแต่วันเนี้ยมันรู้สึกว่ามึงไม่หยุดสักที มึงไม่หยุดสักที มึงสงสัยเรื่องเบอร์โทรศัพท์ ที่โทรลงมาวันนั้น ขอบคุณคุณอ่า ไกรสอนนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับ ขอบคุณคุณน้องจานะครับน้องจ๋านะครับน้องจานะครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ วันนั้น เบนบอกว่ามันเป็นหมาบ้าแล้วลุง มันฟาดงัวฟาดงาไปทั่ว วันนั้นมึงรู้ไหม ว่ากูเอาโทรศัพท์ใครมาโทร กูเห็นมึงเอ่ยชื่ออยู่ กูบอกชื่อจริงให้ก็ได้ว่าวันนั้นกูเอาโทรศัพท์ใครโทรมา นายเจริญลาโพ หรือไอ้บี ชื่อเล่นเอเชียสยามขอบพระคุณครับ มึงรู้ไหมว่าวันนั้นกูโทรศัพท์ลงมาบอกคนข้างล่างว่ายังไง กูโทรศัพท์ลงมา บอกให้ไปพาโอมน้ำมนต์เข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน มันไม่ปลอดภัยแล้ว ได้ยินบ่หูมึงนะ วันนั้นที่กลัวโทรศัพท์โทร เนาะชาแนลขอบคุณครับ มันอยู่นอกหมู่บ้าน มึงน่ะไปมุดหัวอยู่ไหน เวลาพ่อเขาขึ้นบนเขาอ่ะ แล้วมึงเคยนึกห่วงหลานบ้างไหม ไอชาติหมา ไอชิงหมาเกิด มึงนี่ถ้าไม่เจ็บก็ไม่จำ ถ้าไม่โดนด่าซะบ้างมึงก็ไม่จำ หรือมึงอย่างหนาก็ไม่รู้นะ มึงก็ไปถามไอ้บีดูสิ ขอบคุณคุณเจนเจนนะครับ มึงก็ไปถามไอ้บีดู ว่าเบอร์โทรศัพท์น่ะ มันรู้ได้ยังไงมันเป็นเบอร์แม่มึงอ่ะ มันมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์แม่มึงได้ยังไงมึงก็ไปถามมันดู มึงรู้จักชาวบ้านไหมเนี่ย ไอ้บีคุยกับมึงไหมเนี่ย มึงเรียกมันมาถามก็ได้ทำคลิปลงแปดนาทีก็ได้ว่าเบอร์โทรศัพท์น่ะมันรู้มาจากใครเบอร์โทรศัพท์แม่มึงอ่ะ คุณนำภัยขอบคุณครับ เขามีเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นญาติที่อยู่ข้างล่าง เขามีน้ำใจกับกูมึงเข้าใจไหม กูไม่มีโทรศัพท์ กูก็ต้องใช้โทรศัพท์คนที่เขามี โทรลงมา ให้บอกน้องโอมน้องน้ำมนต์ ที่อยู่นอกหมู่บ้านเนี่ยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเข้ามาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่มึงนั่นแหละ คุณเล็กขอบคุณครับ ด้วยความที่กูกลัว มึงเข้าใจไหม กูกลัวลูกกูจะได้รับอันตราย กูเลยให้ คนที่อยู่ข้างล่างน่ะพาลูกกูเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านก็อยู่ในบ้านพ่อบ้านแม่มึงนั่นแหละแล้วมึงอยู่ไหนกูถามมึงหน่อย ขอบคุณครับทนายสักกลิน หลังจากที่มึงทำพิธีห่วยแตกกันนั่นน่ะ ความเชื่อของโคตรพ่อโคตรแม่มึงน่ะ ของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมึงมาน่ะ
ลาขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
แทนที่เขาเห็นรองเท้า
บ๊ายบาย